สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel นะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะซื้อบ้านนั้นจะได้ไหมนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีดวงดาวใหญ่ๆนะคะ โคจรย้ายราศีถึง สาม ดวงเลยนะคะ ก็จะมีดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ซึ่งชาวลัคนาราศีกุมก็จะหมายถึงเรื่องการเงินและก็โชคลาภค่ะ ดาวพระราหูดวงนี้นะคะ ก็จะมีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะหมายถึงตัวตนของท่านเองนะคะ และดาวมฤตยูดวงนี้ค่ะ ก็จะมีการโคจรโยกย้ายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เช่นเดียวกันนะคะ การพยากรณ์ดวงเฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องมีความละเอียดและก็มีความรอบคอบเป็นอย่างมากนะคะ จะต้องเอาวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญมากๆก็คือเวลาเกิดของท่านท่านนั้นด้วยนะคะ เอามาผูกดวงวางลัคนาแล้วถึงจะพยากรณ์ได้อย่างละเอียดแม่นยำนะคะ รวมไปถึงนะคะ วันเกิดของท่านด้วยค่ะดังนั้นนะคะในคลิปนี้นะคะจะเป็นการตอบคำถามในลักษณะแบบกว้างๆนะคะ โดยการนำเอาลัคนาราศีกุมค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรโยกย้ายในปี หกห้า นี้นะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งเลยนะคะ ดาวอีกสิบดวงของท่านไม่ได้เอามาพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ แต่ก็จะชี้ให้ท่านเห็นว่าชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในปี หกห้า นี้มีเกณฑ์จะซื้อบ้านได้ด้วยเหตุผลอะไรนะคะ เมื่อถามถึงการซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะ จะต้องมาดูที่ภพพันธุคือตรงจุดนี้ค่ะ ในวันที่ เจ็ด นะคะ กรกฎาคมปี หกห้า นี้นะคะ ดาวมฤตยูค่ะ จะโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในภพพันธุก็คือเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยนะคะ เปลี่ยนแปลงแบบที่ท่านไม่อาจจะคาดคิดก็เป็นไปได้นะคะ และเมื่อดาวมฤตยูนะคะ โคจรมาอยู่ในเช่นนี้นะคะ เขาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เป็นเวลา เจ็ด ปีเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในระยะเวลา เจ็ด ปีนี้ท่านจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านเรื่องของรถและก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ แต่เป็นช่วงระยะเวลาใดอาจจะเป็นปี หกห้า นี้ ปี หกหก หกเจ็ด หรือจะเป็น หกแปด นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะ ระยะเวลาไม่เหมือนกันค่ะ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นก็ไม่เหมือนกันอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็จะมาชี้ให้ท่านผู้ชมมองเห็นนะคะว่าในปีหกห้านี้นะคะ มีดวงดาวที่โคจรนะคะ สามารถนะคะบอกให้ท่าน ได้รับรู้ว่าท่านมีเกณฑ์จะซื้อบ้านใหม่ได้ในช่วงระยะปีหกห้านี้ก็คือนะคะ อันดับแรกเลยก็คือดาวการเงินของท่านค่ะ ในวันที่ แปด เมษายนปีหกห้านี้นะคะ ดาวการเงินก็จะโคจรนะคะ มาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ เขาอยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งปีนะคะ ก็แสดงว่าตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนปีหกห้า เป็นต้นไปเลย การเงินของท่านนะคะ มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะคะ ไหลมาเทมานะคะ ท่านจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ และหลังจากปี หกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ ดาวการเงินตรงจุดนี้นะคะ ก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะได้ตำแหน่งราชาโชคเห็นไหมคะ การเงินของท่านไม่ใช่ดีเฉพาะปี หกห้า นะคะ ยังดีต่อเนื่องไปจนถึงปี หกหก และปี หกเจ็ด เลยนะคะ ยังเดินโคจรได้เด่นได้ดีในตรงจุดนี้เป็นจุดแรกนะคะ ที่จะบ่งบอกว่าท่านสามารถที่จะซื้อบ้านได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ และอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงเรื่องการเงินของท่านอย่างเดียวค่ะ หมายถึงภพโชคลาภของท่าน ภพโชคลาภก็หมายถึงว่าท่านอาจจะได้เงินเข้ามาแบบไม่คาดคิด ท่านอาจจะได้เงินเข้ามาแบบลาภลอยก็เป็นไปได้ หรือท่านอาจจะได้มาโดยการที่ท่านลงทุนอะไรลงไปนะคะ ลงทุนไม่มากแต่ท่านได้กำไรมากก็เป็นไปได้ หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีรายได้พิเศษเงินประจำตำแหน่งเงินเกี่ยวกับการเป็นที่ปรึกษาอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็ส่งผลดีมากๆเลยนะคะ ต่อท่านตั้งแต่ปี หกห้า หกหก และปี หกเจ็ด เช่นเดียวกันนะคะ แต่อาจจะเป็นปี หกห้า หกหก หรือ หกเจ็ด ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่พื้นฐานของแต่ละท่านด้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีเงินส่วนตัวบ้างอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินเข้ามาอย่างเนืองนองจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ก็อาจจะมีเกณฑ์การซื้อบ้านเข้ามาก็เป็นไปได้ หรือบางท่านนะคะ ช่วงระยะเวลานี้การเงินยังไม่มั่นคงเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าปีนี้จะเก็บไปได้แล้วอยู่ก้อนหนึ่ง ก็ยังไม่พอที่จะซื้อก็อาจจะไปเป็นปี หกสิบหก หกสิบเจ็ด อะไรเช่นนี้นะคะ ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะ ก็ต้องไปปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะดวงชะตาของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ และที่สำคัญมากอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ค่ะ ดาวพระราหูดวงนี้นะคะ ซึ่งหมายถึงตัวตนของท่านเองนะคะ ในวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า นี้นะคะ ก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะ และก็อยู่ตรงนี้นะคะ ยาวนานไปเลยนะคะ ไปจนถึงนะคะ เดือนตุลาคมปี หกหก ค่ะ ก็แสดงว่าตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งนี้นะคะ ท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะ คนรอบข้างนะคะ ก็จะให้การช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ท่าน หรือสังคมคนรอบข้างก็จะให้ความนิยมชมชอบท่าน ให้เกียรติท่าน และก็ยกย่องท่านแล้วนะคะ หรือบางท่านนะคะอาจมีธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปนะคะ ลูกค้าต่างๆนะคะหรือหรือหมายถึงนะคะคนจำนวนมากๆนะคะก็ให้ความนิยมชมชอบในสิ่งที่ท่าน นำมาเสนอเขานั่นเองนะคะ ในเมื่อนะคะดาวมฤตยูนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุในวันที่เจ็ดกรกฎาคมและอยู่ตรงนี้ถึงเจ็ดปีก็จะส่งผลถึงเรื่องการงานของท่านย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเลยนะคะในเมื่อนะคะการเงินนะคะก็มีความโดดเด่นนะคะจะจับอะไรก็เงินทองไหลมาเทมารวมไปถึงนะคะโชคลาภของท่านนะคะยังเนืองนองไปเลยนะคะหลายๆปีรวมถึงตัวท่านเองนะคะก็มีคนรอบข้างคอยให้การสนับสนุนคนรอบข้างให้เกียรติแก่ท่าน ในลักษณะเช่นนี้แสดงว่าการงานของท่านก็ต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะคะหลายๆจุดหลายๆข้อที่จิราชี้ให้ท่านเห็นนะคะก็บ่งบอกแล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีกุมนะคะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ท่านสามารถจะซื้อบ้านใหม่ได้เลยนะคะแต่ท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจในลักษณะที่ว่าดวงของท่านผู้ชมแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าดาวพระพฤหัสดวงนี้ดาวพระราหูดวงนี้นะคะให้คุณแก่ท่านมากน้อยเพียงใดนะคะก็หมายความว่านะคะท่านผู้ชมแต่ละท่านนะคะสามารถทำเงินหรือสามารถที่จะได้เงินเข้ามาได้ไม่เท่ากันนะคะบางคนได้เข้ามาเป็นหลักล้านบางคนได้มาเป็นหลักแสนบางคนได้มาเป็นหลักหมื่นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านผู้ชมด้วยนะคะ ดวงของบางท่านนะคะอาจจะมีดาวพระพฤหัสนะคะเด่นดีในดวงเดิมของท่านก็อาจส่งผลให้ท่านได้เงินมาในปีนี้เป็นจำนวนมากมายนะคะได้โชคลาภมาเข้ามาอย่างเนืองนองท่านก็สามารถซื้อได้ในปีหกห้านี้แต่ในดวงเดิมของท่านถ้าดาวดวงนี้นะคะมี ตำแหน่งที่ลดหลั่งลงไปนะคะการเงินของท่านก็ได้ลดลงไปตามตำแหน่งของดวงดาวนั่นเองนะคะก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะเข้าใจในลักษณะตรงจุดนี้ด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกุมค่ะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเป็นประโยชน์กับท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ